โอเคก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Imposer นะครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนเนี้ย
อืมเล่นไป เล่นไปก็งงไป
เราต้องหาทางออกอ่ะทุกคนเราอย่าไปอยู่ใกล้กันเลยพี่เอกพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
โอเค พี่เอกออกแล้วไปแล้วพี่เอกจะไป
พี่เอกออกแล้วนะอีโยกนี่ไม่น่าไว้ใจมากเลย
พี่เอกจะต้องไปเปิดแล้วปื๊ด
เปิดแล้วเหรอพี่เอกเปิดได้แล้วเหรอ
เปิดแล้ว
มันต้องเป็นคนละจุดกันอ่ะแสดงว่า
น้องเขต น้องเขตมาทำอะไร น้องเขตมาทำอะไร
แสดงว่ามันต้องเป็น คนละที่กันอ่ะเพราะว่าแต่ละคนมาแบบ
โอ้
มีที่ให้เปิดกระแสไฟไม่เหมือนกันนะพี่เอก
ปื๊ด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต้องหาที่เปิดกันเอง
ใช่ไปแล้วจ้า อย่าไปอยู่ใกล้กันอันตราย
ใช่อยู่ด้วยกันอันตรายนี่มีผลเจอแล้ว
อยู่ใกล้กันอันตรายเฮ้ย
โอเค
พี่ฝนเจอแล้วพี่เอกก็มาแล้วเหมือนกัน แล้วมายืนอยู่ข้างหลังด้วยนะ น้องเขต
อย่าอย่าเขตอย่าอย่าเขต
<laughs> ตามมาเพียบเลย
อย่าโอ้ยโอ้ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
หนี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 
หนีก่อนดีกว่า
เพื่อนกันมันดี
<laughs> เอาตามพี่เอกไปเป็นขบวนเลยอ่ะพี่ฝนหนีไปดีกว่า
เฮ้ยพี่เอกเห็นอะไรแล้ว
ฝนฉีกไปก่อน
ตรงนี้อะไรเนี่ย
กลัวกลัวจริงเลย
อะไรอ่ะ
กลัวใจจริงเลย
อุ้ย organize sample ตุ๊ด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 อุ้ย โดนแล้วตัวสีม่วง
เห็นไหมเขตใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครอ่ะอีโยอีกแล้วเหรอ
ตัวเดิมเลย
อีโยทำไมอีโยเป็นบ่อยจังเลยอ่ะ
ตัวสีม่วง
ทำไมอีโยเป็นฆาตกรบ่อยจังเลยล็อกไว้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยห่วยล็อก
เออ
มันจะยากหน่อยนะ เล่นเล่นกับเพื่อนกันเนี่ย
เออเล่นกับเพื่อนจะแบบจะยากนิดนึงอ่ะมันแบบ
เออ
เพื่อนจะตามติดเราตลอดเป็นวิญญาณตามติดเป็นอินซิเดียสอะไรเงี้ย
เนี่ยเนี่ยตัวสีม่วง
โอเค
แล้วก็ยืนรออยู่ด้วยนะ
พี่ฝนกำลังเปิด ยืนรอใครอ่ะ
พี่ฝนต้องไปกด emergency แล้ว
นี่พี่ฝนกำลังเปิดอยู่รอเดี๋ยว
เขาก็ไม่กดกันด้วยนะ นี่ก็วิ่งตามเพลินเลยนะเนี่ย ต้องไปกดปุ่ม emergency แล้วตรงกลางห้อง
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ห้องอาหาร
ห้องอาหารไงเดี๋ยวไปกดก่อนแป๊บนึง
นี่วิ่งตามทุกคนเลยไม่รู้ใครตายเลยก็ถึงจะวิ่งไปกดกันอะ
จิ้มใช่ไหม
วิ่งไปยืนบนปุ่มเลย
เจอแล้วโอเค มาแล้วมาแล้วเพื่อนเพื่อนเรามาแล้ว
แล้วดูตามตามอย่างเดียวอะ
นี่เราเจอแล้วพวกเรา เราเจอแล้ว
<laughs> อยาก
สีม่วง
อยากโหวตด้วย
อีโย
อยากโหวตด้วยอีกคนหนึ่ง
<laughs> นี่เลย อีโยเลยเพื่อน นี่เลยเพื่อนถูกต้องใช่สามสี่ถูกต้อง
สามเรียบร้อ ย
<laughs> นี่เลย ใช่แล้ว เป็นที่รู้กันน่านครบทุกองค์ประชุม
พิมพ์ไม่ได้
น่าน
<laughs>
ออก
พิมพ์ไม่ได้อ่ะพี่เอกพิมพ์ไม่ได้
อ่า โอ้อีโยเลยคนเดียว ทำไมเป็นบ่อยจังอะ
ทำไมเราไม่ได้เป็นบ้างเนี่ย
ทำไมเป็นบ่อยมาก ถูกต้องใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เป็น murder เห็นไหม อ่าครบ นี่
ดีใจมากเลยนะแหม
<laughs>
แล้วพี่เอกตายอ่ะ
โอ้
เหลือยังเหลืออีกหนึ่งคนนะ
ใช่เหลืออีกหนึ่งคนอ่ะ ใครก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปตามสืบราชการลับก่อน
<laughs> เออ เออ ใช่เป็นแบบเป็นวิญญาณจะตามสืบได้ไงพี่เอก
ใช่พี่เอกว่าตัวสีดำนี่คุ้นๆนะน้องเขตใช่ไหม โอเคน้องเขตไม่ได้วิ่งตามใครไปคนเดียว
น้องเขตไปคนเดียวเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกต้องไปดูที่มันวิ่งตามกันมีสีเขียว
เออ
สีเขียว
นี่สีเหลืองสีเหลืองสีขาวมาแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเลย
สีเขียวกับสีขาวนี่มามายืนเฝ้ากันเลยนะเนี่ย
<laughs> เออ ดูสีเขียวกับสีดำ
ขอยืนเฝ้าเออแล้วก็สีขาว
เออ
สีขาวกำลังตามสีเหลืองอยู่
โอเคโอเคโอเค
นะ
เฮ้ย เอาแล้ว
อ้าวมีไฟดับ
ไฟดับแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะไปเปิดไฟ ทุกคนใจเย็น
สีขาวตามสีเหลืองอยู่นะครับแล้วก็เหมือนเขาเฝ้าให้กันอ่ะ
เฝ้า เฝ้าให้กันใช่ไหม
ใช่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้จำกัดคนนะตามเฝ้าเป็นคู่ๆไป
เอาละเอาละเอาละ เออ ตามเฝ้าไปนะ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนเปิดไฟก่อน เริ่มเริ่มมันแล้ว
อ่า
เริ่มมัน เริ่มเล่นเป็น
<laughs> ตอนนี้สีขาวกับสีเหลืองเขากำลังแบบวิ่งตามกันอยู่นะครับ
อ่ะ เรียบร้อย เริ่มเล่นเป็นแล้ว เริ่มมัน เริ่มมัน เริ่มมัน
นี่เขากำลังตามกันอยู่สีขาวกับสีเหลือง
เอาไหนไหนไหน โอ้ยรีวิ่งกันเป็นกระบวนเลย
เอ้ยแล้วตรงนี้ใครเนี่ยตัวสีเทาๆเนี่ย
<laughs> วิ่งตามกันเป็นกระบวนเลยอ่ะ
มาแล้วพี่ฝนอยู่นี่ใช่ป่ะ
เอ้ยใช่พี่ฝนสีสีส้ม
นี่ไงสีขาวกับสีเหลืองเขาวิ่งเข้าไปด้วยกันเนี่ย
วิ่งตามกันไปเหรอ
ใช่ แล้วก็มีสีเขียววิ่งตามพี่ฝนไปอ๋อที่ตายไปแล้ว
<laughs> คนตายพูดไม่ได้
เออมันคนตายเกี่ยวไหนจะพูดได้ล่ะ
เอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโหตกใจเลย
เรียกดูสีขาวกับสีเหลืองเขาก็วิ่งอยู่ด้วยกันนะสีเทา
สีเทา เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
สีดำ สีดำนี่น้องเขตนะน้องเขตวิ่งเดี่ยวตลอดเลยนะ
วิ่งเดี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวเราดูลาดราวก่อน
แล้วพอน้องเขตเข้าไปอ่ะสักพักมันก็แดงอ่ะ
เราดูลาดราวก่อน
สี่คนนี่เขามาด้วยกันปะเนี่ย
โอเค เปิดแล้วออกซิเจน ต้องไปอีกฝั่งนึงอ่ะ เอ๊ะ <laughs> อย่า เราไม่ไว้ใจอ่ะ ไม่ไว้ใจพวกนายเลย
สีเทาวิ่งตามอยู่นะ
เออ วิ่งตามพี่ฝนมา อย่า
วิ่งตามใหญ่เลย
นาย
ถึงตัวแล้ว
นาย นาย
ถึงตัวแล้วเขากระโดดเข้าปุ่ม emergency ดิ
นาย
โดนจนได้
โอ้ ใช่จริงๆด้วย โอ้ ไม่รอดเลยดูดิ
อย่าอยู่คนเดียว
อย่าอยู่คนเดียว ใช่ดูดิพี่เอก พี่ฝนแบบเป็นวิญญาณเลยอะ โอ้ murder เขาชนะ
ชนะแล้ว เออ
โอเค
โอ้ยปวดหัว
เริ่มเล่นเป็นแล้วมัน
มันอะไรอะเล่นยากด้วยเหนื่อยอ่ะ
เออเล่นมันเล่นค่อนข้างยากเหมือนกันเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ
เออ
สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกแล้วก็น้องๆนะครับ
<laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. เอ้า
โอ้ยโดนอีกรอบหนึ่งอืม
อู้ อีกรอบนึงกำลังมันพี่เอกเดี๋ยวก่อน เล่นเป็นเป็นแล้วเล่นได้ ไปพวกเรา <laughs> โอเค ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าไว้ใจ โอเค เอาแล้วไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
เรา
ทุกคนโอ๊ย <laughs> ทำไมอะ
ตายแล้วพี่เอกตายแล้ว โอ้พอแล้วพี่เอกเลิกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
โอ้ ใครอะ
น้องเขตแน่นอนยืนอยู่ติดกันเลย
น้องเขตเหรอ โอ้โห เมื่อกี้แบบกากบาทหัวสีแดงเลย อันไหนอะน้องเขตตัวไหนเนี่ย
ดิสิกนาย
District Nine เหรอ
ดิสิกเจ็ดเจ็ด
นี่เลย District Nine เจ็ดเจ็ด
นะ เซเว่นเซเว่นไนน์ไนน์
โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้แล้วก็โหวต <laughs> นี่ตั้งใจให้ออกใช่ไหม ขอดูวาระสุดท้ายของพี่ฝนก่อน
โอ้ โอ้ไม่